นะครับนี่เตาหลุม ใกล้จะหมดแล้ว จุดไว้แต่เมื่อคืนนะครับ เตานี้ขึ้นแล้ว ดูน้ำส้มควันไม้นะครับนี่มาดูน้ำส้มไม้เวลาเตามันติดนะครับนี่คือน้ำส้มควันไม้ที่แท้จริงเวลาเตามันติด นี่นะครับ ที่จริงมีคนซื้อนะครับแต่ผมไม่มีอะไรใส่ผมก็เลยทิ้งไว้อย่างนี้แหละ ไม่มีเวลาเก็บจริงๆ น้ำมันหยดตึ้งติ้งติ้ง ป่องควันต้องใช้แบบนี้นะครับถ้าเป็นไม้ไผ่ยิ่งจะไหลดี นี่นะครับ ถ่านไม่ทันขายนะครับ เพราะว่าเราต้องทำงานด้วยนะครับ เตาไร้ควันพักก่อนครับเพราะเตาไร้ควันไม่ทัน เตาไร้ควันมันขึ้นน้อยนะครับได้ทีละ15 ถุง ก็เลยมาเอาแบบนี้นะครับ เพราะว่า 2-3 วันนี้มันเข้าป่าไม่ได้นะครับตัดไม้ไม่ได้ฝนตก นี่นะครับมาดูน้ำส้มควันไม้ ถ้าทิ้งไว้3 เดือนนะครับถึงจะใช้ได้ ดูปลายปล่องนะครับถ้าจะเก็บน้ำส้มควันไม้ควันต้องเป็นอย่างนี้นะ ปลายปล่องมัน บรรยากาศนี่ปลากระถินไม่ตัดนะครับรอตัดหน้าแล้งทีเดียวเลยเนี่ย ควันมันก็จะไปทางนู้นนะครับทางป่านู้นนะ เราตั้งปล่องไว้ที่จริงถ้าใส่สูงยิ่งจะดีนะครับ นี่นะครับควันมันก็จะต้นไม้มันก็จะดูดควันนะครับ ฝักกระถินก็มีนะครับ ใครจะซื้อฝักกระถินบอกนะครับยอดกระถินนะครับ แถวแถว บางบัว บางสมัครนะครับ เนี่ยน้ำก็ยิ่งจะหยดนะครับอันนี้ผมไม่ได้เก็บผมก็เลยไม่ได้ทำดีนะครับนี่ก็หยดลงไปเรื่อยๆนี่ครับน้ำส้มควันไม้ ครับมันก็หยดอย่างนี้ ถ้าเป็นไม้ไผ่นี่ยิ่งจะไหลแบบ มันท่อแตกเลยนะครับอย่างเงี้ย เพราะนี้เป็นไม้สดที่เราใส่จะเก็บ เขาจะมีความชื้นเยอะ อันนี้เตามันเริ่มจะหมดแล้วมันถึง น้ำมันถึงแบบ แค่หยดติ้งติ้งอย่างเงี้ยนะครับ
พ่อนี้โทรศัพท์ไปแล้วเหรอ